วันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสี่ วันคล้ายวันนิพพานของพระภัททากัจจานาเถรี พระนางพิมพายโสธรา วันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสี่เป็นวันคล้ายวันนิพพานของพระนางพิมพาภิกษุณีเถรี หรืออีกพระนามหนึ่งคือพระภัททากัจจานาเถรีพระเอตทัคคะผู้เป็นเลิศในอภิญญาใหญ่กว่าภิกษุณีทั้งปวง พระนางพิมพาเถรีเข้าสู่อนุปาทิเสสนิพพานณพระอารามภิกษุณีกรุงสาวัตถีในพรรษาที่ สี่สิบสาม แห่งพระสมเด็จผู้มีพระภาค พระประวัติย่อ พระนางพิมพาเถรีภิกษุณีพระองค์ประสูติวันเดียวกันกับเจ้าชายสิทธัตถะ พระโคตมะพุทธเจ้า ซึ่งนับพระนางเป็นหนึ่งในสหชาติทั้งเจ็ดของพระพุทธเจ้าซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง พระภัททากัจจานาเถรีหรือพระนางยโสธรา สอง พระอานนท์หรือเจ้าชายอานนท์ สาม พระฉันนะเถระหรือนายชนะ สี่ พระกาลุทายีเถระหรือกาลุทายีอำมาตย์ ห้า ม้ากันทกะ หก ต้นมหาโพธิ์ เจ็ด ขุมทรัพย์ทั้งสี่ พระนางยโสธราทรงเป็นเป็นพระราชธิดาของพระเจ้าสุปพุทธะ และพระมารดามีพระนามว่าพระนางอมิตาเทวี ประสูติในตระกูลสากยะแห่งโกลิยวงศ์ กรุงเทวทหะแคว้นโกลิยะเมื่อแรกประสูติพระญาติทั้งหลายได้ทรงถวายพระนามว่า ภัททากัจจานา เพราะพระสรีระของพระองค์มีพระฉวีวรรณสีเหมือนทองคำอันบริสุทธิ์ พอมีพระชนสิบหกพรรษาได้อภิเษกสมรสกับเจ้าชายสิทธัตถะ เมื่อมีพระชนยี่สิบเก้าพรรษาได้ประสูติพระราชโอรสโดยพระเจ้าสุทโธทนะให้พระนามว่าพระราหุล ครั้นเจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกผนวด พระนางยโสธราทรงเกิดความเศร้าโศกพระทัยยิ่งนัก ได้ทรงละเว้นการตกแต่งร่างกายด้วยเครื่องประดับนานาประการ ทรงมีจิตผูกพันและมีความรักอันลึกซึ้งต่อพระองค์ แม้วัฒนธรรมอินเดียในยุคนั้นจะถือว่าหญิงไม่มีสามีจะถือว่าไม่มีเกียรติ และหญิงนั้นสามารถมีสามีใหม่ได้ แต่พระนางก็ไม่สนพระทัยในชายอื่น พระนางยังคงทรงเฝ้ารอพระสวามีของพระนางเพียงพระองค์เดียว จนกล่าวได้ว่า คราใดที่พระนางได้ยินข่าวว่าเจ้าชายสิทธัตถะทรงนุ่งห่มผ้าย้อมฝาด พระนางก็เปลี่ยนชุดทรงมานุ่งห่มผ้าย้อมฝาดด้วย คราใดที่พระนางได้ยินข่าวว่าเจ้าชายสิทธัตถะบรรทมบนพื้นไม้ พระนางก็บรรทมบนพื้นไม้ด้วย คราใดที่พระนางได้ยินข่าวว่าเจ้าชายสิทธัตถะทรงอดพระกระยาหาร พระนางก็ทรงอดพระกระยาหารด้วย ไม่ว่าจะได้ข่าวว่าพระสวามีทรงปฏิบัติตนอย่างไร พระนางพิมพาก็ทรงปฏิบัติตนเยี่ยงนั้น และเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จมากรุงกบิลพัสเพื่อโปรดพระพุทธบิดาและพระประยูรญาติ ในวันแรกพระนางมิได้ทรงออกไปถวายการต้อนรับ แต่ในวันที่สองขณะที่พระพุทธองค์เสด็จออกทรงรับบาตร พระนางยโสธราทรงชี้ให้พระราหุลได้ทอดพระเนตรพระบิดาของพระองค์แต่มิได้ออกไปทรงบาตร ทรงเก็บตัวอยู่ในพระตำหนักและในวันที่สองเมื่อพระพุทธเจ้าทรงรับภัตตาหารในพระราชวังเสร็จ พระองค์จึงเสด็จไปโปรดพระนางในพระตำหนัก เมื่อพระนางได้ทรงพบถึงกับเข้ามากอดพระบาทร่ำไห้รำพันอย่างน่าสงสาร แต่พระพุทธองค์ก็ทรงเทศนาให้พระนางดำรงพระสติไว้ได้ และเมื่อพระพุทธเจ้าทรงเทศนาพระประยูรญาติแล้ว พระนางก็รับสั่งให้ราหุลราชโอรสตามเสด็จพระพุทธเจ้าเพื่อทูลขอราชสมบัติ พระพุทธเจ้าจึงทรงบรรพชาราหุลเป็นสามเณรและให้เสด็จติดตามพระองค์ไปด้วย หลังจากที่พระนางอยู่ในพระตำหนักได้สามปีพระเจ้าสุทโธทนะก็เสด็จสวรรคตและได้ทำพิธีให้เจ้าชายมหานามะขึ้นครองราชสมบัติสืบแทน พระนางยโสธราพิมพาจึงออกผนวดกับมาตุคาม หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนประมาณพรรษาที่ห้าแห่งพระผู้มีพระภาคขอบรรพชาในสำนักของพระศาสดาพระนางยโสธราพิมพาไปยังสำนักของพระเถรีได้รับคุรุธรรมแปดประการบวชแล้วเมื่อมีพระชนมายุสี่สิบพรรษามีพระนามว่าพระภัททากัจจานาเถรี พระภัททากัจจานาเถรี พระนางพิมพาเถรี ต่อมารับกรรมฐานจากพระพุทธเจ้าและเจริญวิปัสสนายังไม่ทันถึงสิบห้าวันก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ท่านเป็นผู้ช่ำชองชำนาญในอภิญญาทั้งหลายระลึกชาติได้ถึงอสงไขยหนึ่งยิ่งด้วยแสนกับโดยการระลึกถึงเพียงครั้งเดียวเมื่อทรงสถาปนาภิกษุณีทั้งหลายไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะต่างๆตามลำดับ จึงทรงสถาปนาพระเถรีนี้ไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นเลิศกว่าภิกษุณีสาวิกาผู้บรรลุอภิญญาใหญ่ สมเด็จพระนางพิมพาภิกษุณีเถรีขณะมีพระชนมายุได้เจ็ดสิบแปดพรรษาพระองค์ทรงได้ตรวจพิจารณาดูสังขารขันธ์วาระนิพพานของตนเองได้มาถึงกาลแล้ว จึงได้เสด็จไปกราบทูลลาพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมทั้งกราบขอขมาโดยการระลึกชาติเป็นลำดับลำดับที่เคยได้ร่วมบำเพ็ญบารมีร่วมกับพระโพธิสัตว์เจ้าในภพชาติต่างๆที่เคยทำให้พระพุทธองค์ในอดีตชาตินั้นๆต้องหนักใจและบางชาติถึงกับต้องเสียสละชีวิตลงในชาตินั้นๆ ลำดับนั้นท่านท้าวสุทธาวาสมหาพรหมผู้วิเศษซึ่งด่วนจรมาแต่สุทธาวาสพรหมโลกด้วยศรัทธาเลื่อมใส ก็อธิษฐานใจเนรมิตด้วยพรหมฤทธิ์ให้เป็นหีบทองเข้ารองรับพระศพใส่ไว้เป็นอันดี ฝ่ายสมเด็จท้าวโกสีอมรินทราธิราชก็เนรมิตด้วยเทพฤทธิ์ให้บังเกิดเป็นเมรุทองมียอดได้ห้าร้อยยอดมีสันฐานงดงามรุ่งเรืองเลื่อมพรรณรายกอบไปด้วยเครื่องประดับอันวิจิตรนอกจากพรหมและเทวดาจักเนรมิตด้วยฤทธิ์แห่งตนแล้วบรรดามนุษย์ทั้งหลายต่างก็พากันตกแต่งประดับประดาด้วยฉัตรธงเป็นอาทิแล้วก็อัญเชิญพระบรมศพขือนอสู่พระเมรุทองประโคมด้วยดุริยดนตรีเสียงพิลึกกึกก้องโกลาหล สมเด็จพระทศพลสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงมีพระพุทธฎีกาตรัสแก่องค์อมรินทราธิราชซึ่งประทับยืนอยู่ สมเด็จพระทศพลสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงมีพระพุทธฎีกาตรัสแก่องค์อมรินทราธิราชซึ่งประทับยืนอยู่ในขณะนั้นว่าเราตถาคตจะประทานเพลิงศพเจ้าพิมพาก่อนผู้อื่นใดในการบัดนี้สมเด็จท้าวโกสีผู้ใหญ่ในไตรตรึงสวงสวรรค์ได้สดับพระพุทธฎีกาดังนั้นก็มิได้ทรงรอช้าให้เสียเวลาน้อมนำเอาเพลิงอันเกิดแต่แว่นแก้วมณีเข้าทูลถวายทันทีสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับเอาเพลิงมาแต่หัตถ์ท้าวโกสีแล้วก็ทรงประทานเพลิงต่อจากนั้นจึงพระพรหมเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายต่างก็เข้าถวายเพลิงเป็นลำดับไปในภายหลังเพลิงที่มนุษย์และเทวดาถวายก็ดีเตโชธาตุที่บังเกิดขึ้นเองก็ดีทั้งสองสิ่งนี้ได้รวมกันเผาผลาญบรมศพสมเด็จพระนางพิมพาภิกษุณีเจ้าให้เป็นเถ้าถ่านละเอียดจุนวิจุนะแต่มาดว่าพระอังคารก็มิได้เหลือหลงยังคงมีแต่พระธาตุซึ่งมีพันอันงามดุจดอกมณฑาเท่านั้น ครั้นการถวายพระเพลิงบรมศพพระนางซึ่งมีคุณใหญ่เสร็จสิ้นลงเรียบร้อยแล้วสมเด็จพระเจ้าปเสนทิโกศลมหาราชจึงทรงกราบทูลองค์พระจอมไตรโลกนาถขึ้นในขณะนั้นว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสมเด็จพระนางพิมพาเถรีภิกษุณีเจ้าท่านดับขันธ์เข้าสู่ปรินิพพานครั้งนี้ปรากฏว่ามีมนุษย์และเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์พากันมาสักการบูชาและถวายพระเพลิงมากมายยิ่งหนักหนาควรจะเห็นว่ามากกว่าพระอรหันตสาวกที่ดับขันธ์เข้าสู่นิพพานไปแล้วทั้งปวงเมื่อเป็นเช่นนี้บรมธาตุอันมีพันงามดุจดังดอกมณฑาแห่งสมเด็จพระนางพิมพาเถรีที่เหลือปรากฏอยู่นี้ควรจักนำไปประดิษฐานไว้ณที่ใดพระเจ้าข้าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงสาวนาการพระราชปุจฉาดังนั้นจึงทรงมีพระพุทธฎีกาดำรัสสั่งองค์ราชาธิบดีปเสนทิโกศลให้ทรงสร้างพระสถูปเจดีย์ณสถานที่อันควรแห่งหนึ่งในกรุงสาวัตถีเพื่อเป็นที่บรรจุพระบรมธาตุสีดอกมณฑาแห่งองค์พระพิมพาเถรีภิกษุณีเจ้าเพื่อให้เหล่าเทวดาอินทร์พรหมและมนุษย์ที่มีน้ำใจเคารพเลื่อมใสในพระบวรพุทธศาสนาได้กระทำคารวะสักการบูชาสืบต่อไปชั่วกาลนานด้วยประการฉะนี้วันนี้จึงเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่ให้ระลึกถึงคุณงามความดีเป็นสังฆานุสติอีกวันหนึ่ง